ผลเสียของการทำรีเทนเนอร์ตามร้านโดยที่ไม่ได้พบหมอฟันหรือตามคลินิกทันตแพทย์ที่ถูกต้องนะคะ ช่วงนี้หมอเห็นมีฮิตกันมากเลยตาม TikTok นะคะว่ามีรีเทนเนอร์ที่เหมือนเป็น ติด bracket อยู่แล้วเหมือนมียางรัดอยู่ทำให้เหมือนเราใส่เหล็กดัดอยู่นะคะ ที่ส่งกันตามข้างนอกไม่ได้ผ่านคุณหมอเนาะอย่าหาทำกันนะคะ เพราะว่ามันมีผลเสียต้องบอกก่อนว่ารีเทนเนอร์เนี่ยคอนเซปต์ของมันก็คือเรื่องของการคงสภาพฟันให้เป็นสภาพนั้น ตรงเนี้ยมันก็ต้องใช้เทคนิคการวางลวดอะไรให้มันพอดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลวดมันจะไปส่งผลต่อฟันได้ทำให้ฟันมันเคลื่อนไปในทิศทางอื่นๆ ซึ่งจริงๆเราไม่ได้อยากจะให้มันเคลื่อนไปไหนเนาะแรงที่มันผิดมากๆนะคะที่หมอเจอได้ก็คือร้ายแรงมากๆ ก็คือทำให้แบบกระดูกละลายฟันโยกหลุด แล้วก็ข้อเสียข้อที่2ก็คือว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ไม่รู้ว่าได้มาตรฐานแค่ไหนนะคะ เรื่องของความแข็งแรงเรื่องของความสะอาดลวดที่ใช้เนี่ยมันเป็นเกรดของการแพทย์หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะเรียกว่าถ้าอยากทำรีเทนเนอร์แบบเก๋ๆสวยๆเนี่ยจริงๆเนี่ยหมอฟันเองก็ทำให้ได้มันมีหลายแบบนะคะ แล้วเราก็ได้ วิธีที่ถูกต้องด้วยได้ความสวยงามด้วยครบด้วย แนะนำพบทันตแพทย์โดยตรงดีกว่า ยังไงมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ